โอเคโอเคที่จริงระเบิดน้ำน่าปาใส่แท้งว่ะ ระเบิดเขียวอะ
ใช่ใช่ใช่
Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.?
ใช่ ใช่มีคนแนะนำว่าปลาใส่ แท้ง
Only the best stock car racer who ever lived, Nick. Guess you don't read much history.
ถึงมันจะซอมบี้ก็
I'm getting sick of looking at this guy's face.
จริงแต่ว่าถ้าโดนลุม ถ้าแท้งก็จริงโดนลุมเยอะๆมันก็ตายเหมือนกัน
ใช่ใช่
Really? Because he looks like an asshole.
พร้อมยัง โอ้ยเหี้ยด่านนี้ยากว่ะ
พร้อม
Don't you reckon we should move on now?
โอ้สไน bolt action ว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาช้า
โอเคห้องน้ำเคลียร์
MC นี่แหละ
ห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำ หญิงเคลียร์
สัตว์
ยืนเยี่ยวไอ้สัส
<laughs> เกี่ยวกาดแล้วนะ
Man, this is awful.
มาลิฟต์เลย
Well, if you're looking for ideas,
ต้องถือดิวโด้อะ
look no further, because I have a good one.
<laughs> จริงเหรอ
Listen up.
ผมถือ
You see that
ผมถือ
ก็นะ
poster? It
ผมถือดาบโย
says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
ดาคิดมาก
Now all we got to do is find it and gas it up,
หน้า จอพี่ถือดิวโด้
and I will drive it out of here.
จริงๆนะผมเห็นพี่ถือดาบเกนจิอะแล้วผมคิดว่า Spitter
สีเขียวเว้ย
เออมันเขียวๆแล้ว วิ่งแบบไปแวบมาผมก็ยิงเลย
Wherever he is, Coach, he's proud of you.
อืม
Now remember, they don't fill up these decks at car shows, so we're going to have to find some gas.
ดีนะ สกาถ้า MC นี่เรียบร้อย
หมดแม็กอะ
<laughs> หมดแม็กกดหมดแม็กเลย
สกามันดีละสกามันดีละสามไง
ใช่ผมกดหมดแม็กจริงไง <laughs> ทางแรก
ฮันเตอร์ฮันเตอร์
โอเค ทางไหนวะ
Go away.
ว้าวไม่ได้แดก hunter อ้าวเฮียโดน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  ที่ถังน้ำมันที่ถังน้ำมัน โอ้ยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย โอ้เชี่ยเลือดเหลือ10เลย ไป อะลอกควยเลยล่ะสัตว์อ้าวโทษโทษตบเพื่อน <laughs> ถังน้ำมัน3แล้ว ชั้น2เลยไหมพี่
ก็จะไม่วิ่งพี่
ผมหยุดรอที่บันได
วิ่งรถอีกแล้วอ่ะ
ทำไมนะ แล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก
โอเคโอเค
แหลกแหลก
ผมรอที่บันไดพี่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวยิงคุ้มกันให้
พี่แหลกพี่แหลก
พี่ยืนกลางกองไฟตรงนั้น อ้าวพี่ล่วงพี่ล่วง เฮ้ยพี่อยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
I'm a reload.
พี่แม่งโคต
แลกอยู่
รฮอตเลย
โคตรเสา
Hey, some guns here.
เออ <laughs> เฮ้ยพี่ตรงนี้มีเลือดเออไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็มี เบลอจริง Spitter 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 ตาย Charger Charger ตาย
โอเค
โอ้เก็บเรียบว่ะยัดเค
สุดยอดอ่ะ
โอ้ย พร้อมยังพี่จะขึ้นไปเอาชั้นบนละ เอ้าทำไมถังน้ำมันกลับไปที่เดิมวะ
นี่
Reload.
เออ น้ำมันกลับที่เดิมอ่ะ
น่าจะแหลกว่ะ เอาใหม่เอาใหม่
ใช่เมื่อกี้พี่แหลก
เออมันน่าจะโดนกันหมดอะ
แต่ทำไมพี่แหลกคนเดียวแล้วไปหมดเลยหรือว่ามันแหลกทั้งหมด
ไม่รู้ว่ะ ตัวอะไรวะแข็ง
แข็งเหรอวะ
ไม่มีระเบิดเขียวไม่มีระเบิดเขียว บอทลากให้อยู่บอทลากให้อยู่
โอเคตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 เก็บกระสุนตรงนี้พี่ที่เคาน์เตอร์
Careful.
ไหนวะ
นี่กระสุน เก็บเลย
โอเคได้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค
โอเค
วุ่นวายใช่ไหม
เออ ตรงนี้มีเลือดนี่หว่า
ใช่ใช่เก็บเลยพี่แล้วขึ้นมาเลย
ไปไปไป
ฮอตไมค์ละผมมีไปบอม
โอเค ด้านล่าง
พี่ไปเอาฟากนู้นเลยไปเอาถังน้ำมันฟากนู้นเลย เฮียสไนโคตรดี
ยิงแรงนะ
แรง อยู่อะ
ใครตายวะ
บอทถังแล้ววะ Spitter ข้างล่าง จ็อกกี้อีก ตายตายคู่ตายคู่1 2 3 4 5 6 7 8 9อีก3เอ้ย3ไหมวะสี่ถังสี่ถัง
หลังหลังหลัง
โอเค Boomer
Boomer โอเค
Hunter เอ้ยเฮีย Smoke ตัวดำๆเหมือนกัน
เจอเจอด้านบนด้านบน
โอเคโอเคโอเค ตาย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 
เตะตายตาย
Gotta reload.
ยิงลูกตามึงได้ไอเวน
Hey, got a can. Hey, got a can. Hey, I'm reloading. I got one.
Come on, come on, come on. Fill it up here.
ไปบอมออกไปบอมออก
This one, come on, hurry up, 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 up.
โอเค
I feel I got gas in the toilet seat. Got a can. I don't know my wildest dreams that I think I might have some in this car.
โอ้ย
Charger
ชาร์จชาร์จชาร์จ
Keep it
ชาร์จตายชาร์จตาย
โอเค
I got this one. I'll be driving you real soon, girl. This is, such an honor. Got a can! Please get me can, please, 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 please.
เฮ้ย โดน smoke โดน smoke โอเคตาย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 แทงอีกแล้วแทงอีก
แทงแทงแทง เฮีย
กำลังยิงกำลังยิง หมดหมดหมดตายตายตาย
โอเคตายตาย
Hunter Hunter
Boomer ไหนไหน
ตายแล้วตายแล้ว
Come on, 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 come on. Come on, come on, come on, come on.
หมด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 เหลืออีก4ถัง
เว็บไป
They're coming. Weapons.
ไปขึ้น อ๋อเดี๋ยว
ฮอต ไป
ขึ้นมาเลยพี่
Spitter
โอ้มันพ่นพิษใส่มันพ่นพิษใส่
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นพี่ถ่ายแล้วขึ้นมาเลย กระลอกกระลอก
กระลอกกระลอกนั่นน่ะ
มาดีเวนอุสนัยรอแล้ว
พี่ไปเอาถังน้ำมันด้านหลังนะ
รับทราบ
มีซอมบี้ด้วยวะ อุ้ย Charger ไอ้เหี้ย
ฟัง
Charger Charger ทับทับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป Hunter อีก Hunter อีกโอ้โห กำลังยิงกำลังยิงกำลังยิง
อ่า โอเคโอเค
คนละถังเลย
Hey, got a can.
พี่มีไปบอมเก็บยัง
ยัง
เก็บที่ถังน้ำมันเมื่อกี้
ไหนไหน เอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ
ผมเก็บเองผมเก็บเอง
ไอ้นี่มันรักษาไอ้นี่มันรักษา พี่
Having a pipe bomb.
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเค
สองถังสุดท้าย
คอสมา อุ้ยตกว่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บถ้าไม่เจ็บไม่เป็นไร
ไม่เจ็บ แต่ไม่เจ็บแต่ว่ามันอันตรายอยู่คนเดียว
เฮียตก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 ไอ้เฮียมีรูด้วย
เออ ใช่ใช่
โอ้โคตรเฮียเลยว่ะ
Good to go.
Hunter Hunter
เคลียร์แล้วอยู่ตรงไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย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 
โอเค
อ่ะ regroup แล้ว regroup แล้ว
Got a can. I can't have it in my wildest dreams that I think I'd be passing up Jimmy Gibbs' car. All right, just three. I'll be driving you real soon.
สองถัง
Just two more.
Smoke smoke
แทงอีกแล้วแทงอีกแล้ว จุกแทงจุกแทง
อุ้ย Spitter ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรเหี้ย หลบตาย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 
Charger Charger
โอเคผมกำลังไปเอาถัง
โอเคแตก พี่กำลังตามหลังไปครับ
Reloading. I got one.
ไปลงไปเลยลงไปเลย ลงทางลัดแม่งเลย
เอ้ย
I can't wait to get behind the wheel of you, darling.
เอาบอด ล้ม
One more can do it.
เติมถังสุดท้ายแล้วเติมถังสุดท้ายแล้ว
We're all filled up. Rochelle,
มาที่รถมาที่รถ
stop, girl.
ดูที่รถแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ผ่าน
เหี้ย
ของจริง
สุดยอดอะ แต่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 
<laughs>
แข่งรถไอติม
เอ้ยกดตบมือสักทีหนึ่ง สองทีไปเลย
ไว้ไหลกับไว้ไหลกับ
น้องบอท
ไอหัวล้าน
<laughs> ในวราน
I'm yours.